สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับกับ NoBodyX ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ nobody กับพลังเฮ้ยพลังเกือบ ห้าร้อยสามสิบ ล้านนะครับ เจอไฮไลท์รอบชิงศึกดวลตัวบักนะครับที่ราชาใจลึกใกล้ ห้า ดาวม่วงเต็มทนแล้วนะครับวันนี้มาเจอไฮไลท์รอบชิง ซึ่งก่อนหน้านี้เจอจีน่าวูดไปนะครับเอาชนะมาได้นะครับผมโอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยครับ
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
มาครับเหลือสิบวิพอดีนะครับผมไฮแลนด์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเป็นคนที่มี speed เยอะมากๆในเกมเช่นกันนะครับผมแต่ทีนี้เราอยู่ฝั่งสีฟ้าพอดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะช้ากว่าไฮแลนด์ไหมเพราะว่า เรามาแล้วครับผมตรงนี้อยู่ฝั่งสีฟ้าครับถ้าความเร็วเท่ากันสีฟ้าได้เปิดก่อนนะครับแล้วจัดทีมมาเหมือนกันจัดจัดจริงๆแค่สลับระหว่างแฟลชประกายแสงกับซอมบี้แมนสลับตำแหน่งกันเท่านั้นครับตรงนี้ครับบาบลูกไฟมาก่อนแล้วดาบแห่งแสงป่าไปตรงนี้ครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ว่าติดจักรพรรดิเด็กอยู่นั่นเองครับโล่จักรพรรดิเด็กหนาจัดจัดจริงๆแล้วก็มาครับแฟลชประกายแสงปาดคืนกลับมาแล้วเหมือนจะไฮเลยจะนานกว่าจะแรงกว่าหรือเปล่าครับแล้วซอมบี้แมนครับขวานโจมตีจู่โจมไปตรงนี้ครับแล้วก็มาครับแฟลชประกายแสงตอนนี้บล็อกลูกไฟไปสี่ลูกไฟนะครับแล้วก็มาครับ ซอมบี้แมนจากฝั่งไฮแลนด์ครับเร็วเช่นกันครับเลยปาดไปตรงนี้ได้ครับเร็วกว่า ราชาทะเลลึกกับไฟประกายแสงที่ buff ความเร็วมามาครับการเลซิมแพ็กโตราชาทะเลลึกไปยังมาสามร้อยแปดสิบห้าล้าน damage นะอือหือหรือ สามพัน วะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผม ปาดมาตรงนี้ยังติดโล่อยู่ครับลูกน้องยุงก็ยังอยู่แล้วกับแล็กซี่แพ็กโตจากไฮแลนด์สวนขึ้นกับโอ้โห สามพัน ล้านเช่นกันเนี่ยสามพันเจ็ดร้อยล้านแรงกว่าอีกเลยป่ะแรงพอๆกันครับเมื่อกี้ สามพันแปดร้อย ล้านกับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านครับตรงนี้เอาเรื่องฮะแต่ว่าจักรพรรดิเด็กไม่มีลูกไฟใช้ครับโดนลบลูกไฟกันไปครับไฟประกายแสงก็ไล่ตีสวนคืนครับอันนี้คือความได้เปรียบของพี่บัสเลยครับดีอยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วก็ได้เปิดก่อนครับไฟประกายแสงจะได้ไล่ ulti เรื่อยๆนะยุงไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาจักรพรรดิเด็กไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาเช่นกันยุงไม่มีลูกไฟใช้ครับตีธรรมดาสวนคืนกลับมาโดนลูนดาบกันไปแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะยังไม่ติดโล่เช่นกันครับตรงนี้ Goketsu ของง้างหมัดครับต่อยธรรมดาไปแล้วลูนแดงสวนคืนกลับมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เช่นกันนี่ฮะต่างคนต่างก๊อปปี้กันมาเลยครับเหมือนกันจัดจริงๆและเข้าสู่ turn ที่สองด้วยความรวดเร็วครับมี buff ลูกไฟมาเก้าแล้วดาบแห่งแสงปาดไปตรงนี้ครับเริ่มเข้าครับเริ่มเข้าครับตรงนี้ มาครับดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาเช่นกันครับโอ้เหมือนไฮแลนด์จะแรงกว่านะครับแรงกว่าหน่อยๆครับตรงนี้มาครับซอมบี้แมนก็ขวานจู่โจมครับโจมตีไปตรงนี้ครับแล้วก็มาครับดาบแห่งแสงครับไล่ ulti เรื่อยๆครับ เอาล่ะครับก่อนที่แฟลชประกายแสงจะหมด meta พร้อมกับฟูบุกิที่กำลังจะมาในเดือนหน้านะครับตอนนี้ต้องใช้แฟลชประกายแสงให้คุ้มครับซอมบี้แมนครับสวนขึ้นกลับมาครับโดยจู่โจมขวานจู่โจมสะบั้นแขนกันมาแล้วมาแล้วครับหนีกาซานาลิกซี่แพ็กโตปึ้มไป สองพันห้าร้อย ล้านเท่านั้นนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่แฟลชประกายแสงติดโล่ไปแล้วครับแฟลชประกายแสงไฮแลนด์ติดโล่ไปก่อนแบบนี้ก็แทบการันตีเลยครับว่าจะง่ายขึ้นครับมาครับกาแล็กซี่แพ็กโตสวนขึ้นกลับมาว่าเปียงมา สี่พัน ล้านพระเจ้าแต่ว่าเราไม่ติดโล่เลยครับตรงนี้โอ้สวยงามครับเราแล้วอะไรกันให้ได้อยู่ครับเอาละครับตรงนี้ครับปาดคืนกลับมาอีกทีนึงครับแฟลชประกายแสงที่ติดโล่แล้วเดี๋ยวจะโล่หายในอีกไม่ช้าครับไฮแลนด์ มาครับแฟลชประกายแสงก็ไล่ ulti สวนคืนกลับไปจากที่จักรพรรดิเด็กตีธรรมดามา อ่าเลยที่ยุงติดโล่แล้วยุงตีธรรมดาโล่ยุงต้องหายโดนลูนดาบไปอีกทีนึงแฟลชประกายแสงแทบจะลงล่วงครับแฟลชประกายแสงนี่เลือดแทบจะหมดแล้วจะติดโล่อีกรอบนึงครับโดนลูนดาบมาแต่ฝั่งเรามีแค่ซอมบี้แมนที่ติดโล่อยู่เท่านั้น ยุงแดงตีธรรมดาครับยุง ยู อาร์ ครับไม่ได้ใช้เลยครับ ulti ครับตรงนี้ครับเป็น meta ที่ เอ่อยุงไม่ได้ใช้ ulti เลยฮะโอ้โหโดนลบลูกไฟรัวๆครับและเข้าสู่ turn ที่สามด้วยความรวดเร็วแล้วพร้อมกับเก้าลูกไฟเช่นเดิมครับโอ้โหอย่างกับ copy paste กันมาครับปาดไปตรงนี้ครับสครับโอ้โหเป็นแฟลชประกายแสงฝั่งไทยแลนด์นะติดโล่ไปก่อนครับติดโล่รอบที่สองแล้วครับแล้วยุงติดโล่อีกรอบหนึ่งครับแล้วซอมบี้แมนครับขอขวานสะบั้นมาตรงนี้ครับขวานจู่โจมโจมตีมาแล้วดาบแห่งแสงครับขอยัดหน้าไปทีหนึ่งครับโอ้โหตรงนี้โกกิสิติดโล่ราชาเทลิติดโล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโล่หายไปเลยฮะอ่าแล้วตรงนี้เอาเรื่องจะจัดจริงๆกันแล้วซอมบี้แมนขวาสะบั้นมา เข้าสู่ turn ของราชาเทลินีกาซานาเปียงมา เก้าพันห้าร้อย ครับโอ้โหติดโล่ไปทุกตัวดิครับโอ้โหตรงนี้ครับแล้วดาบแห่งแสงปาดมาอีกทีนึงครับเริ่มได้ยินเสียงเข้าเนื้อครับติดโล่ไปทุกตัวแล้วโล่หายครับนี่การสไลด์สวนขึ้นกลับมาครับ กระซีแพ็กโต แปดพันหกร้อย ล้านโอ้โหแล้วติดโล่กันทุกตัวเช่นกันโอ้โหแรงจัดๆจริงๆครับสำหรับไฮแลนด์ครับ แปดพันหกร้อย ล้านครับ turn ที่สามเริ่มเห็นผลครับตรงนี้แล้วปาดมาแล้วติดโล่ไปตัว damage ติดโล่ทุกตัวครับสำหรับฝั่งโนบอดี้ครับแล้วตีธรรมดามาแล้วมาครับดาบแห่งแสงปาดไปตรงนี้ครับเริ่มจะทำให้ไปหวั่นหรือเปล่าแล้วติดโล่ทุกตัวเช่นกันตีธรรมดาใส่ยุงครับยุงโล่หายหรือเปล่าครับตรงนี้จากพัดเด็กตีธรรมดาใส่จักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กรับแรงกระแทกอยู่ครับติดมายอทอแล้วตีธรรมดาจากยุงอีกแล้วครับยุงไม่ได้ใช้ ulti กันเลยทั้งทุกคู่ครับโอ้แล้วเป็นการทะเลาะกันระหว่างโกกิสึต่อยกันไปต่อยกันมาอย่างกับเด็กแลกหมัดครับตรงนี้เอาแล้วครับเข้าสู่ turn ที่สี่ครับเรามาตรงนี้เก้าลูกไฟเช่นเดิมครับแต่ไฮแลนด์มีสิบลูกไฟครับมาครับดาบแห่งแสงปาดไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับยุงลงไปนอนกองกับพื้นหนึ่งตัวครับเริ่มเก็บศพทีละศพครับตรงนี้ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปแน่นอนครับซอมบี้แมนครับมาครับโดยความเร็วที่เร็วกว่าครับนี่ทำให้ได้เปรียบแล้วโกเกสึลงไปนอนนะศพที่สองผ่านไปครับ ดาบแห่งแสงปาดไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ติดโล่ครับตรงนี้แล้วก็มาครับซอมบี้แมนครับไฮแลนด์ครับสมแล้วก็ที่เป็นรอบชิงครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆครับเดี๋ยวรอดูเลยครับแล้วว่าลาราชาจะหรือพี่บัตต่อยมาตรงนี้กาลซี่เพตรงงานอัปคัตตูมไปพันสองร้อยล้านครับตรงนี้แล้วติดโล่ทุกตัวแล้วดาบแห่งแสงยัดหน้าไปอีกทีหนึ่ง อ่าแล้วก็ตรงนี้ไปหวันก็จักรพรรดิได้เหลือแถวหลังเท่านั้นครับกาลาซี่อิมแพคโตจากฝั่งของไฮแลนด์นิกาซานายมา ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับผม ห้าพัน ครับตรงนี้ซอมบี้แมนขอลงไปนอนหนึ่งทีนายชายสวัสดีด้วยนะครับผมตรงนี้ใครก็ใหม่ฝากกดไลค์ทีนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้พี่บัสกันด้วยครับมาครับจักรพรรดิเด็กชิบบาบอมกันไปบรึมบรึมไปหวานนะครับสำหรับแฟดประกายแสงแล้วเหลือแค่ซอมบี้แมนกับราชาตะลึงเท่านั้นที่อยู่ในสนามและเข้าสู่ turn ที่ห้าซอมบี้แมนลงไปนอนอยู่แล้วลุกขึ้นมาพร้อมกับแฟลชประกายแสงบอกขอเปิดประก่อนเลยละกันป่าไปตรงนี้ซอมบี้แมนขอลงไปนอนแล้ว เป็นราชาตะลึกที่ติดโล่อยู่โดนขวานสะบั้นไปแล้วจบเกมเลยครับโอ้ตรงนี้ฮะจบอย่างไวครับโอ้โห เป็น nobody ครับเอาชนะไฮแลนด์ไปได้ครับด้วยเกือบเจ็ดนาทีนั่นเองนะครับผมขอแสดงความยินดีกับพี่บัตโนบอดี้ได้แชมป์เกมสุดดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์นี้ครับโอ้แล้วขอขอบคุณไฮแลนด์ขอบคุณเอซาคิงขอบคุณจินาวูด้วยครับขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาร่วมแข่งกันด้วยครับตรงนี้เอาละครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับมาดู stack ของ ไอ ดี พี่บัตกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับห้าร้อยสามสิบล้านครับ ห้าร้อยสามสิบล้านครับ อันนี้ห้าร้อยยี่สิบเก้าล้านเพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนของนิดหน่อยนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับนี่ครับจักรพรรดิเด็กพี่บัตครับเก้าสิบสองล้านหกดาวห้าดาวม่วงนะครับผม passive พิเศษขั้นสามนะครับอาวุธเฉพาะสี่ดาวด้วยนะครับ Goketsu ครับเก้าสิบเอ็ดล้านครับพระเจ้าห้าดาวม่วงครับ passive พิเศษขั้นสามครับอาวุธเฉพาะสามดาวเท่านั้นนะครับต่อไปแฟลชประกายแสงครับหกดาวห้าดาวม่วงพลังเก้าสิบล้านเช่นกันครับโอ้โหจะร้อยล้านทุกตัวให้ได้เลยครับตรงนี้หูกระต่ายเป็นสี่ดาวนะครับหลังนี้ครับราชาทะเลลึกก็จะห้าดาวม่วงเมื่อไหร่ก็จะเป็นเก้าสิบล้านเช่นกันนะครับรอห้าดาวม่วงได้เลยครับอีกไม่นานไม่ช้าครับคลิปหน้าครับบอกเลยว่า ศึกโดนโตบัคครั้งหน้าน่าจะห้าดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมารีวิวให้แล้วทุกคนได้รับชมครับ passive พิเศษขั้นสามเช่นกันแล้วก็มายุง ยู อาร์ ครับ passive พิเศษขั้นสาม แปดสิบห้าล้าน damage แล้วก็จีจลัดดาวแค่สามดาวเท่านั้นซอมบี้แมนครับความไวที่สุดในเกมครับความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดเอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ passive พิเศษขั้นสามเช่นกันเพราะฉะนั้นทีมบัตรทีมหลักของพี่บัต passive พิเศษขั้นสามหมดนะครับผมต้องขอขอบคุณและชื่นชมทีมงานจริงๆครับที่เล่นได้มาถึงตรงนี้ครับโอเคกดไลค์กันเยอะๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กำลังชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ